หนึ่งข่าวไปต่อที่ข่าวหนังฮ่องกงกันบ้างนะครับ กับการเปิดตัวภาพยนตร์เรื่อง spl ภาค สอง นะครับ มีการเอาตัวนักแสดงครับไปโชว์ stunt แน่นอนครับสำหรับหนังเรื่องนี้จาพนม รวมทั้งนักแสดงคนอื่นๆด้วยนะครับ อันประกอบไปด้วยอูจิ้ง
อืม
เยื่นตะหัว กูเทียนเลอร์ จางจือ จางจิ้น ไปกันหมดแล้วครับ แล้วก็จาพนมก็ได้โชว์ลีลาอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีการโชว์เตะป๊อปคอร์นบนให้นักแสดงมาต่อตัวกันนะครับ ก็บอกว่าฮือฮากันเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็หนังครั้งนี้ฉายได้เปิดตัวที่เมืองจีนไปนะครับสองวันทำรายได้ไป เจ็ดสิบสอง ล้านหยวน หรือประมาณ สามร้อยเก้าสิบ ล้านบาทนะครับ กลายเป็นสถิติใหม่ของหนังแอคชั่นในประเทศจีนเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ spl ภาค
อืม
สอง ตอนนี้ได้ข่าวแว่วๆว่ามีค่ายออกมาแล้วใช่ไหมพี่นัน
อืม
มีแล้วเนาะ
น่าจะมีแล้วนะนะ
มีนะแว่วๆว่ามีแล้วนะครับ
ครับ
ก็รอดูแล้วกันว่าเราจะได้ดู spl สอง
โมโนมีโมโน
เมื่อไหร่นะครับ และนี่คือการเปิดตัว spl ภาคสองครับ
ครับ
กลับมาที่ฝั่งฮอลลีวูดนะคะ เขาบอกว่าสาวกของแม่มดได้เฮแน่นอนค่ะ เพราะว่าดิสนีย์นะคะเตรียมสร้าง Maleficent ภาคสอง
หึ เฮเนี่ย
แล้วค่ะ
ว้าว
Maleficent นะคะ ภาคฉบับที่คนแสดงจริงเรื่องแรกของดิสนีย์เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จล้นหลามเลยบน box office ทั่วโลกนะคะ โดยกวาดรายได้ทั่วโลกไปกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญด้วยทุนสร้างนะคะเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญเท่านั้นเองค่ะ
อืม
จากกระแสตอบรับที่ดีแบบนี้ค่ะดิสนีย์ก็เลยตั้งใจนะคะ สร้างภาคต่อของ Maleficent เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่เขาบอกว่ามีความเป็นไปได้สูงเลยค่ะ ที่แองเจลิน่าโจลีนะคะจะกลับมารับบทเดิมค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่มีการเจรจาอย่างเป็นทางการ ในขณะเดียวกันนะคะ ผู้เขียนบท Maleficent ภาคต่อค่ะ ทางดิสนีย์เนี่ยกำลังเจรจากับลินดาวูเบอร์ตันนะคะ ผู้เขียนบทภาคแรกให้กลับมาสานงานของเธอต่อ ซึ่งเธอเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่จะทำให้เรื่องนี้เนี่ยสำเร็จ นอกจากนี้ค่ะ เธอยังเขียนบทภาคต่อให้กับเรื่อง Alice in Wonderland นะคะ ที่ใช้ชื่อว่า Alice Through the Looking Glass ด้วยนำแสดงโดยมีอาปาซิโคสกานะคะ จอห์นนี่เดปแล้วก็แอนแฮทเวย์เช่นเดิมค่ะ นอกจากนี้เธอก็ยังเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในทีมผู้สร้างสรรค์ Beauty and the Beast The Lion King แล้วก็มู่หลานภาคแอนิเมชันล่าสุดด้วยค่ะ
จะไปยังไงต่อ
อ่ะสุดท้ายไปดูตัวอย่างหนังนะครับ ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้มีชื่อว่า The Secret Life of Pets ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยคล้ายๆ Toy Story ครับ แต่คราวนี้เปลี่ยนเป็นสัตว์บ้าง
อืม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 
สัตว์เลี้ยงถ้าเจ้าของไม่อยู่มันทำอะไรกัน หนังทำให้ดูนะครับ คนกำกับคือคริสเรโนจาก
<laughs>
Despicable Me ภาคหนึ่งและภาคสองนะอ่ะตัวอย่างเป็นอย่างไร
เออ
นี่คือ The Secret Life of Pets ครับ
<chuckles>
Bye, Gidget.
Hey, Max.
Hey, Gidget.
Any plans today?
Uh, yes, big, big stuff today, Gidget. I got big plans. I'm gonna sit here and I'm gonna wait for Katie to come back.
Oh, that sounds exciting. Well, I won't interrupt. I've got a very busy day, too. <sighs>
Here you go. See you later, Chloe.
So long, Mel.
Bye, Sweet Pea. See you, Gino. Bye, buddy.
Bye, everyone.
You be a good boy, Leonard.
เอ
เอ้ยน่าดูเว้ย
อ พุดเดิ้ลมันต้องชอบอย่างนี้พี่ต่อครับหมาที่บ้านมันเป็นอย่างนี้แน่เลยเนี่ย
เออ โอ้ยปวดหัวกับหมาที่บ้าน
นี่คือ The Secret Life of Pets นะครับ หนังเขาฉายสิบสิงหาคมนี้นะรอดูแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เอา เอส เอ็ม เอส มาดูดีกว่าครับ คนบอกว่าชอบมาร์ควอเบิร์ตทุกเรื่องนะครับ ยกเว้นเพชรเท็ดเพราะว่าในเท็ดเนี่ยชอบหมีมากกว่า
โอ้
เฮ้ยผมผมเออ
โอ้ยแต่ผมชอบมาร์ควอเบิร์ตมากกว่าว่ะ
ผมว่าเมาส์เบิร์ดนี่ตัวฮาเลยนะ
มัน มันบ้าๆบอๆดิ
ไม่มีไม่ได้อะเนาะ
เอ
เออ
อ
อันนี้อะไรเนี่ยไหม
ไหมเป็นคนชอบดูหนัง
ผิดไหมเป็นคนชอบดูหนังแต่ไม่ได้ไปดู
ผิดไหม
Jurassic World ในโรง
ไม่ผิด
แต่พลาด
ไม่ผิด
ยมโลก
ไม่ผิด
พลาด
ยมโลก
ไม่เห็นไดโนเสาร์
อืม
อะไร
ตัวใหญ่ขนาดนั้น ดูที่บ้านก็ตัวแค่นี้ดิ
มันก็เอาหน้าเข้าไปใกล้ๆดิ ใกล้ๆจอ
ก็เป็นจุดดิ
จะได้เห็นใช่ไหมล่ะก็เข้าไปใกล้ๆไง
ชอบหุ่นน้อยแชปปี้ทั้งน่าสงสารและกวนในตัวเดียวกัน
ชัป
คร
อืม
ปี้ชัป
ับ
เราก็ชอบเราก็
ปี้
ยังไม่ได้ดูเลย
ชอบ
แชปปี้
อภินันท์บอกไม่หนุกก็เลยไม่ดูเนี่ย
เฮ้ยบอกว่าหนุกไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอเหรอ
หนุกหนุกหนุก
หนุก
เออ
อภินันท์บอก
พี่ต่อเริ่มทำให้
โยสวัสดีพี่ต่อพี่จีนพี่อภินันท์น้องอลิส
ทำให้ผมสับสนนะเนี่ย
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ไม่ก็จะบอกว่า
ะ
ถ้า
คุณเลี้ยงเจ้าเล่ห์ครับ
อภินันท์บอกหนุกยิ่งยิ่งไม่อยากดู
ลิงเจ้าเล่ห์ครับคุณจีนขอได้ชื่อหนังที่ขาดทุนย่อยยับมาสักสองสามเรื่องจะไปหามาดูเล่นๆทำไมอย่างนั้นล่ะ
ย่อยยับเมืองไทยหรือเมืองนอกไอ้ส่งมาอีกทีได้ไหม
เอาที่เห็นแผ่นแวบๆก็ไอ้นั่นน่ะย่อยยับได้เงินน้อยมาก
ทรนงสีเชื้อไง
หนังอะไรนะที่ไปเมืองพุทธส่งเกรียนไปเรียนพุทธนั่นก็ได้เงินน้อย
อ๋อส่งเรียนไปเรียนพุทธอ่า
ใช่ไหมยังบาวอ่ะไปไปหาดูไปสร้างความบันเทิงให้กับตัวเอง
ยังบาว ครับ
เชื่อผมดิทรนงคุณแล้วคุณจะขำไอ้นั่นอะอะไรสึนามิ
นะ อ่าสึนามิสองพันยี่สิบสองหรือยี่สิบสองก็ไม่รู้จำไม่ได้
ยี่สิบสอง อ่าสองพันยี่สิบสอง
หาแผ่นได้พี่สึนามิ
เออ
ใครเขาจะเอามารีโอ้โหพี่ต่อเป็นคนทำแผ่นแล้วพี่ ลิขสิทธิ์หนังนะนงไหมครับ
สักวันหนึ่งนะเรื่องนี้มันจะกลายเป็น ความคลาสสิกความคลาสสิก
Talk of the town again.
ได้พี่ได้ผมจะคลาสสิกไปกับมัน
Oh my god.
ใครซื้อวะแบบดูหน้าเลย
บ้า <laughs> บ้าที่แสดงเรื่องเรดชอบครับโหดดีลิงเจ้าเล่ห์
โอ
อ้
ยน่า
เฮเลนมิ
ืม
แดงยอด
เรียนนะ
เฮเลนมิเรนนะ
ฝีมือนะเว้ย
อ่า
อ่า
เจมส์
เจมส์เจมส์บอนด์
เฟเบอร์
Bond
อืม
ครับ มีนายที่ไหน มีสาวไม่ซ้ำหน้าที่นั่น
สาวไม่ซ้ำหน้าที่นั่น
ครับ
อืม
ลิงเจ้าเล่ห์ใช่ไหม
เป็นเป็นอะไรที่ผู้ชาย ทั้งโลกใฝ่ฝันอยากจะเป็น
อ่
โอ้โห
โอ้หลังๆมันสมบุกสมบันนะเจมส์บอนด์นี่มัน
า ไอ
หลังๆไม่ค่อยบูไม่ค่อยบู๊กับสาวนะ
จะจะจะตายจะตายนะ
พี่ภาคต่อไปนี่เขาจะเล่นกับโม
อืม
กับใคร
นิก้าเอ่อเบลุชชี่นะพี่
โอ้โ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
อ่าใช่ใช่ใช่
ภาคใหม่ใช่ไหม
ห เหนียงเลยนะ
อ่า
จ๊ะ
Dear team hope you are doing well I will
<laughs> ห้าสิบแล้ว
เออ
I will ทำไม I will on News One
อ่าฮะ
ได้ ดี วี ดีแล้ว
This is a ดี วี ดี
The World of
The World of Kanako
Today
อ๋อคุณอะไรนะคุณปนด
คุณที
คุณปนดไม่ใช่
อ่
ครับ
คุณปนด
าเป็นรถอ่า
ครับขอให้บันเทิงกับคานาโกะนะครับ
คานาโกะ
ไปเลยครับ นักแสดงที่หลงรักสำหรับผมคือทอมครูซแน่เลย
แฮง
ทอมแฮงค์
ครูซนะ
เอ่อทอม
จาก
อ๋อ
ครูซ
Mission Impossible ครับทำไมคุณไม่หลงจากไอ้จอห์นแม็กไกวอะไรอย่างนี้ล่ะ
อีธานฮอคใช่ไหม
ใช่
ไออีธานฮันต์
อีธานฮันต์
อ่า
<laughs> ผมก็ใช่ไปเรื่อยเนาะ
เป็นหนังภาคต่อที่สนุกสนาน
สนุกครับมันครับ
มัน
ครับ
ภาคใหม่ตัวอย่างก็มาแล้วมัน
อืม
อืม
อาโนก็มา
Agent สิบสาม
เจอจีนใน
ทำไม นาย Captain
อเมริกา
American Winter Soldier
America War Winter Soldier
อืม
สวยน่ารักที่สุด
เหมือนน้องอลิส
อืม
ตัวไหนอะตัวไหน
ตัวที่เป็นพยาบาลไงที่ที่เป็น
อ่า
อ๋อ
พยาบาลมาคุยกับกัปตันแป๊บหนึ่งอ่ะ ใช่คนนั้นแหละคนนั้นแหละ เธอทีนเธอทีน
โอ้โห
หรอไม่
จะจำไม่ได้
อ๋อน้องที่อยู่ข้างบ้านป่ะพี่ใช่ไหม
คนที่ประสานงาน
เออที่ที่มาคอยซักผ้าอ่า
ที่ปลอมตัวอ่าปลอมตัวอยู่ข้างบ้าน
เขาเป็นหลานของ
อืม
เขาเป็นหลานใช่ใช่ใช่เขาเป็นหลาน
ไอ้เพกกี้ แฟนเก่าไอ้กัปตัน
หลานแฟนเก่า
อ๋อ
อ๋
แต่นั้น
อ๋อ
อันนั้นคืออันนั้นคือที่โยงในการ์ตูนนะไม่รู้หนังโยงวะนะ
อ จะให้เฉลยไหมว่าไอ้เนี่ยแหละ คนฆ่ากัปตันเนี่ย
เฉลยได้พี่เพราะหนังหนัง
โอ้โห
โอ้
โอ้
จะทำตามไม่ทำตามไม่รู้เออหนังจะทำตามไม่ทำ
ย ไม่ไหวแล้วพี่
อันนี้ในการ์ตูนนะใน
ตามไม่รู้ อันนี้ใน
อ๋อ
การ์ตูนเอ
การ์ตูนนะนี่ในการ์ตูน้นะ
โอ
ย้โดนยิง
โอ้ยโอ้ยโอ้
เด็ด
เลย
ยโอ้ย
เพราะว่าไม่ตรงกันหลายอย่างละ
อ่า
โรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์ในบทไอรอนแมนครับ
อืม
ครับ
เท่ๆกวนๆแต่เก่งครับคุณชาญครับ
ครับครับ
อ่าอลิซาเบธโอเซนจาก
เอ๊ะ
ว่าอลิซาเบธเราก็ชอบ
Avenger
หลังๆผมดูบ่อยมากจากก็อดซิลล่านะฮะ
กอซิลล่าก็สวย
อืม
อ๋อเป็นเป็นแฟนที่หนีอยู่ที่บ้านใช่ไหมแฟนใช่ไหม
น่ารัก ใช่ใช่อันนั้นก็เล่นดี
แฟนแฟน
เห็นแล้วหลงรักเลย
อ่า
ครับ
หน้าตานะ
Scarlet Witch นึกว่าจะไม่ได้เห็นอลิสเพราะไปซ้อมละครซะแล้วคือครับคือครับ
นึกว่า
อุ้ยรู้ด้วย
ตอนนี้เล่นละครอะไรฮะ
ไม่หนูกำลังหนูจะมีไปแจมละครของสุนทราภรณ์ค่ะเล่นสิ้นเดือนนี้ใช
ละครเวทีฮะ ไอ้ย่าร้องเพลงเพราะก็อย่างเงี้ยนะฮะ
แต่ไม่ได้ลองนะเลย
วันนี้ โมโนเอากังฟูจังเกิลอุ้ย มาฉายอุ้ยเจ๋งว่ะ
มาฉาย
เฮ้ย
เฮ้ย
หนังมันเพิ่งเข้ามาได้
ขอ
อุ้ย
ขอไปดูหน่อยดิ
อุ้ยโมโนเออเปลี่ยนไปดูเปลี่ยนไปดู
เออไปไปดูเลย
เอ้ย อืมพี่จีน
ไม่ถ้าไม่มีเดี๋ยวเอาเดี๋ยวแบ่งโหลดได้เราไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ดูเราก่อนดูเราก่อน
เขาฉายไปแล้วมั้งอืม
ฉายไปแล้ว
ฉายไปแล้วครับอย่าเปลี่ยนไปนะครับอย่าเปลี่ยนไปเดี๋ยวไปเจอเรื่องอื่นแล้วติด
เออ
<laughs>
หนุกกว่าอีกนะ
นักแสดงที่ชื่นชอบคือทอมแฮงค์จากเรื่อง
นักแสดงที่ชื่นชอบคือ จากเรื่อง Big
แคส
Castaway Big ก็เก่าไปนะ
Castaway ชอบมากเลยเหมือนแกติด
ชอบมากเลย
ไปดู
เกาะ
ติดเกาะจริง
ดูดู
จริงเลย
จริงครับเอาไปทิ้งไว้นานๆแล้วก็ไปถ่าย
เออ
ได้อิน ผมพูดไปเรื่อยนะ
แอนโทนีฮอปกินส์
พูดไปเรื่อยจาก Silence of the Lambs ครับ
เออ
เออ
คนนี้
Silence of the
ยอด
ที่มัน
Lambs
ฝีมือนะ
ทำ คนจำได้เยอะที่มันมีช่องลมของมัน
ซิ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 
เออมันทำทำไมอะพี่ซิซิซิเนี่ย มันทำทำไม
ดมไงดมดมมันได้มันได้กลิ่นมันกลิ่นมันจะละเอียดกว่านิดนึง
ดม ได้กลิ่นเอเจนต์
อืม
ชอบเลียมนีสันจาก Schindler's List ครับ
อื
กะ
ม
น้องกา
Schindler's List
สปีลเบิร์ก
กะ
ไซมอนเพก
ในบท
ในบท นิโคลัสแองเจล
เออเจล
จากเรื่อง
ในเรื่อง Hot Fuzz ลิงเจ้าเล่ห์
อื
ครับ
ม
ฮาดี
อื
Hot Fuzz ครับไม่ได้ดูเอ็ม
ม
ดูครับ
มาวัสันจากโนอา ผมไม่ชอบว่ะเอ็มมาวัสันในโนอาเออมันแปลก
โอ้หนูว่าเขาหลุด เอมม่าสวยไป
เออมันแปลก
สวยหลุด
แต่ขนาดที่รัสเซลโคแบบ <laughs> เย็น
ลูกสองคนเลยอะ
เย็นมากหลงรักเฉินหลงจากไอ้หนุ่มหมัดเมา ครับ
สวัสดีครับพี่
<laughs> สวัสดีครับนะ
พี่โจ จากโหดเร็วด
โหเร็วีดีที่กินข้าวใช่ไหม
เออ
กินข้าวกูรอมากี่ปีนี่
สามปี
กูรอมาสามปี
สามปี
เออ
พุยพุยแล้วต้องมีถุยถุยข้าวนะสามปี
ใครใครจะมา มึงทำได้ยังไงนะทายฉลุยหิน
สุดขอบฟ้า
มันคนไข่ด้วยครับฉลุยหินคนไข่สุดขอบฟ้าผมแม่นเรื่องนี้
อ่า ใช่ใช่ใช่
อภินันท์เล่นได้เนี่ย
คนไข่เฮ้ย
คนคนรูปไข่
เอาหน้ารูปไข่หน้ารูปไข่
ผมไม่รู้พี่
ไม่ค่อยนะ
ถ้าอย่างนั้นไม่รู้แค่ไข่แล้วพี่ผมไปถึงตัวมันอะ
เฮ้ย จะไปต่อทำไมแล้ว
เอา
เดี๋ยวไอ้ไอ้
ก็ไดโนเสาร์ไงเออ
ไอ้ไอ้บ้าอลิสกลัว
น่ากลัวมากอ่ะ
โคยเกรส
โมเรส
คืออะไรวะ
น้อง Hit Hit Girl ไง
หนูชอบหนู ชอบ
Hit Girl
โอ
เอาประธานโทษเอาเติมมาอีกนิดครับชอบตอนโตและตอนเด็กๆอยู่
้ โตแล้วเป็นไรอ่ะโตแล้วเป็นไร
โตก็ยังเป็น Hit Girl โตไว้ให้
โตก็สวยนะ แต่ว่า body ใหญ่มาก
ตัวใหญ่หนานิดนึง
ใช่ใช่
อืม
อ่าหรือตัวหัวจากมังกรหยกสอง
อ่
เออ
และผู้หญิงฆ่าขยะแตะ
า
อื
อันนี้ก็นะ
ม
แก่นะครับ
ครับ
แก่นะครับ
หนังในซองคือแซนแอนเดรียสคือหินไง
ฮะ
The Rock ไง
เออ
The Rock
แล้วถ้ามันใช่นะมันใช่นี่
โอ้เข้าใจโยงเนาะ
มึงเอาแผ่นก๊อปมาเลย
นี่คิดลึกมากวะนะ
ถ้าใช่นี่เอาแผ่นก๊อปมาเลยเนี่ยมันจะ เป็นไป
The Rock ไง
แต่กล่องหนาม
ได้ไง
ปรากฏว่า
าก
เฮ้ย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 
อุ้ยต้อง
หนังมีหลายภาคเอางี้ดีกว่าหนังมีหลายภาค
เออ
คือคือ แล้วเปิดออกมาเป็น Walking Tall นะไอ้ก้านยาวนะฮากว่าเดิมอีกนะ คือเป็น The Rock จริงแต่ผิดเรื่องอ้าว
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวคนจะหลงทางให้ใบคำใบ้ที่สอง
ง่ายมากเลยอ่ะ
คำใบ้แรกคือหิน
เออ
ค่ะ
คำใบ้ที่สองคือผิดหวังซ้ำสอง ผิดหวังซ้ำสอง
โอ้ยไม่ใช่เลยอ่ะเออ
หนังหนังไทยแล้วล่ะผมว่า
นึกถึงเรื่องไหนรีบส่งมา
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
สี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์นะครับเดี๋ยวเบรกหน้ากลับมา
หนัง หนังนอกเนี่ย
เฮ้ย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 ใจเย็นดิเฮ้ย
เออ
กลิ่นไม่ดีอะไรจะไปจับแรงกลิ่นไม่ค่อยดี
อ๋อโอเคโอเค
มีแมงสาบเดินด้วยอ่ะ
อุ้ย
อ่ารีบส่งมารีบส่งมาเดี๋ยวเบรกหน้ามาดู
<laughs>
Now Showing แล้วก็ Home Entertainment นะครับตอนนี้พักสักครู่ครับ